ถ้าคุณคิดว่าการถือกระเป๋าแบรนด์เนมหรือขับรถหรูคือเครื่องบ่งบอกความรวย เพราะคนที่รวยจริงไม่จำเป็นต้องอวด เขาแค่เป็น ไม่ใช่ทำเป็น วันนี้เราจะพาไปดู 9 พฤติกรรมของคนรวยตัวจริง ที่ฟังแล้วอาจแอบสะดุ้ง แต่บอกไว้ก่อนว่าเตือนไว้แล้วนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราจะมาเจาะลึกและเบื้องหลังส่องพฤติกรรมของเหล่ามหาเศรษฐีตัวจริงเสียงจริง ที่รวยแบบไม่ต้องตะโกนบอกใคร ให้สมกับหัวข้อของเราในวันนี้ 9 พฤติกรรมแพงๆของคนรวยจริงไม่ติงหนัง เตรียมหูของทุกท่านให้พร้อม เพราะเราจะพาไปแกะรอยคนรวยแบบเนียนๆที่เห็นแล้วต้องร้องอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง หลายคนอาจจะคิดว่าความรวยวัดกันที่ตัวเลขในบัญชี หรือกระเป๋าแบรนด์เนมที่ถือ แต่ขอบอกเลยว่าผิดถนัด เพราะคนรวยของแท้เขาไม่ได้วัดกันที่วัตถุภายนอก แต่เขาวัดกันที่ของข้างในต่างหาก เหมือนที่เขาว่ากันว่า คนจริงเขาดูที่ใจไม่ใช่แค่กาย อันนี้แต่งเองนะ เก๋ไหมเอาละครับ มาดูกันเลยดีกว่า 9 พฤติกรรมที่ว่ามีอะไรบ้างที่จะทำให้เราดูแพงขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องควักกระเป๋าซื้อทองคำแท่ง ข้อที่ 1 รวยแต่ไม่ต้องอวด เพราะเขารู้ว่าของจริง ไม่ต้องแปะโลโก้ให้เหนื่อยกัน ให้ลึกซึ้งถึงทรวงกันไปเลย คุณเคยเห็นไหมครับว่า เวลาคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง มักจะชอบโชว์ของแบรนด์เนมแบบจัดเต็ม ตั้งแต่หัวจรดเท้า เหมือนเดินออกมาจากแคตตาล็อกสินค้าหรู นั่นแหละคือภาพตรงข้ามกับคนรวยจริง คนรวยตัวจริงอ่ะเขาผ่านจุดนั้นมานานละ เขาเข้าใจว่าความหรูหราที่แท้จริง มันซ่อนอยู่ในรายละเอียด ไม่ใช่การตะโกนบอกใครต่อใคร เหมือนกับอาหารรสเลิศ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อร้านใหญ่โต ลองนึกภาพตามนะครับ กระเป๋าหนังเรียบๆ ที่ดูเผินๆอาจจะธรรมดา แต่พอได้สัมผัสถึงคุณภาพของวัสดุ งานตัดเย็บที่ปราณีต นั่นแหละครับคือความแพงที่แท้จริง เหมือนกับบทกวีที่สละสลวย ไม่จำเป็นต้องใช้คำหวือหวา พวกเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสบายๆ ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมองยังไงเพราะความมั่นใจมันมาจากข้างใน ไม่ใช่จากสิ่งของภายนอก เหมือนที่เขาว่าคนที่มีของจริง ไม่ต้องกลัวใครมาลอกเลียนแบบ สรุปง่ายๆเลยนะ คนรวยจริงอ่ะเขารู้ว่าเขามีอะไร ไม่จำเป็นต้องให้ใครมารับรู้ด้วย เพราะฉะนั้นเลิกกังวลกับการ show off แล้วหันมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองกันดีกว่า รับรองว่าความแพงจะเปล่งประกายออกมาเอง โดยไม่ต้องมีโลโก้ใดๆมาช่วยเสริมเลยละ ข้อที่ 2 ฟังมากกว่าพูด เพราะรู้ว่าฉลาดจริงไม่ต้องเสียงดัง เคยเจอไหมครับ คนบางประเภทที่ชอบพูดแทรก ขัดจังหวะคนอื่น โชว์ภูมิความรู้แบบผิดที่ผิดเวลา เหมือนนกแก้วจำบทมาเป๊ะๆ นั่นแหละครับ คือภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นจากเหล่าเศรษฐีตัวจริงเสียงจริงเท่าไหร่ คนรวยที่แท้ทรู เขาจะให้ความสำคัญกับการรับฟังมากกว่าการส่งเสียง พวกเขาเหมือนน้ำลึกที่มักจะไหลเอื่อยๆ ไม่ใช่เชี่ยวกราก เขาจะตั้งใจฟังในสิ่งที่คนอื่นพูด เก็บเกี่ยวข้อมูล ประมวลผล แล้วค่อยปล่อยของจริงออกมาในจังหวะที่เหมาะสม การฟังอย่างตั้งใจเนี่ยมันแสดงถึงความเคารพต่อคู่สนทนา และยังเป็นโอกาสให้เขา ได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆ เหมือนที่เขาว่ายิ่งฟังมากยิ่งรู้มาก และเมื่อถึงเวลาที่เขาพูดแต่ละทีคำพูดเหล่านั้นมักจะเฉียบคม มีน้ำหนัก และสร้างสรรค์ เพราะมันกลั่นกรองออกมาจากการฟังอย่างลึกซึ้ง เปรียบเหมือนนักลงทุนที่เก่งกาจจะไม่รีบร้อนตัดสินใจ แต่จะศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนที่จะลงเงิน ฉันใดก็ฉันนั้น คนรวยจริง เขาจะไม่รีบร้อนแสดงความคิดเห็น แต่จะรอจังหวะที่คำพูดของเขามันแพงจริง คือมีคุณค่า มีประโยชน์ และสร้าง Impact จำไว้เลยนะครับว่า คนที่ฉลาดจริงๆ ไม่จำเป็นต้องตะโกนให้โลกรู้ว่าตัวเองเก่ง แต่ความฉลาดของเขาจะฉายแสงออกมา ผ่านการฟังอย่างเข้าใจ และการพูดอย่างมีคุณภาพต่างหาก ข้อนี้เอาไปปรับใช้ รับรองว่าออร่าความแพง จะจับแบบไม่ต้องสงสัยเลย ข้อที่ 3 ข้อนี้สำคัญระดับชาตินั่นก็คือ ตรงต่อเวลา เพราะรู้ว่าเวลาคือทรัพย์สินที่แพงกว่าหุ้นเทสลาฟังแล้วรู้สึกจี๊ดถึงกระดูกเลยใช่ไหม ใครที่ชอบมาสายเป็นนิสัย หรือมองว่าการเลทนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติ เขาบอกตรงนี้เลยนะครับว่า คนรวยจริงอ่ะเขาคิดต่างสำหรับพวกเขาเวลาไม่ใช่แค่สิ่งที่เราใช้ไปวันๆแต่คือทรัพยากรที่มีค่า ยิ่งกว่าหุ้นที่กำลังแรงเสียอีก เพราะเวลาที่เสียไปมันไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ เหมือนกับโอกาสที่มักจะมาแค่ครั้งเดียว ลองคิดดูนะครับ การที่เราไปสาย นอกจากจะเสียเวลาของเราเองแล้ว ยังเป็นการไม่ให้เกียรติเวลาของผู้อื่นด้วย เหมือนกับเรากำลังจะบอกว่าเวลาของฉันสำคัญกว่าเวลาของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนรวยจริงเขาไม่ทำกันเด็ดขาด พวกเขาเข้าใจดีว่าความตรงต่อเวลาคือสัญญาณของความเป็นมืออาชีพ ความน่าเชื่อถือ และความเคารพเหมือนกับนาฬิกาสวิสที่เที่ยงตรง แม่นยำ พวกเขาจะบริหารจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน และไม่ทำให้คนอื่นต้องรอคอย อาจจะมีข้อยกเว้นบ้างสำหรับบุคคลสำคัญระดับราชวงศ์หรือในสถานการณ์ที่คาดการณ์ไม่ได้จริงๆ แต่สำหรับคนรวยทั่วไป การรักษาเวลาเป็นเรื่องพื้นฐานที่ต้องปฏิบัติ เหมือนกับกฎจราจรที่ทุกคนต้องเคารพจำไว้เลยนะครับว่าการให้เกียรติเวลาของผู้อื่น ก็เหมือนกับการให้เกียรติตัวเอง เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและให้ความสำคัญกับทุกนัดหมาย ดังนั้นเลิกนิสัยมาสาย แล้วหันมาเป็นคนตรงต่อเวลาเป๊ะๆ รับรองว่าคุณจะดูแพงขึ้นมาทันที โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย ว่าไงครับ อยากเริ่มตั้งนาฬิกาให้เร็วขึ้นแล้วใช่ไหม ข้อที่ 4 สุภาพกับทุกคน ไม่ว่าเขาจะถือพาน หรือผ้าเช็ดโต๊ะ ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจขึ้นมาเลยใช่ไหม คนรวยที่แท้จริง เขาจะปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพ และสุภาพอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ไม่มีการมองคนที่ตำแหน่งหรือฐานะ เหมือนที่เขาว่าคนทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง พวกเขาเข้าใจดีว่าไม่ว่าใครทำอาชีพอะไร จะมีบทบาทหน้าที่แบบไหน ทุกคนก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่ขับเคลื่อนสังคมไปด้วยกัน การมองพนักงานเสิร์ฟด้วยสายตาเหยียดหยาม หรือพูดจาไม่ดีกับคนทำความสะอาด เป็นสิ่งที่คนมีวุฒิภาวะและความแพงที่แท้จริง เขาจะไม่ทำกันเด็ดขาด เพราะคนรวยจริงๆ เขาจะโตพอที่จะรู้ว่าความสำเร็จของตัวเอง ส่วนหนึ่งก็มาจากการสนับสนุนของคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงาน ลูกค้า หรือแม้แต่คนที่ให้บริการเล็กๆ น้อยๆ กับพวกเขา การแสดงความขอบคุณและความเคารพจึงเป็นเรื่องที่อยู่ในสายเลือด เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยิ่งเติบโตก็ยิ่งโน้มกิ่งลงดิน คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง จะยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตน และให้เกียรติผู้อื่นมากขึ้น เหมือนที่เขาว่ายิ่งสูงยิ่งต้องก้มจำไว้เลยนะครับว่ามารยาทที่ดีคือเครื่องประดับที่แพงที่สุด ไม่ว่าคุณจะมีเงินทองมากมายแค่ไหน ถ้าขาดความสุภาพและไม่ให้เกียรติผู้อื่น คุณก็ดูไม่แพง ในสายตาของคนที่มีวุฒิภาวะอยู่ดี ดังนั้นเริ่มจากการพูดจาไพเราะ ยิ้มแย้ม และให้ความเคารพทุกคน ไม่ว่าเขาจะถืออะไรอยู่ในมือ รับรองว่าเสน่ห์และความแพงของคุณ จะเพิ่มขึ้นอีกระดับแน่นอน ว่าไงครับ อยากจะเริ่มทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้มแล้วใช่ไหม ข้อที่ 5 ข้อนี้บอกเลยว่าโดนใจสายชิลสุดๆ นั่นก็คือไม่แคร์สายตาชาวบ้าน เพราะใช้ชีวิตเพื่อความสุข ไม่ใช่เพื่อยอดไลค์ฟังแล้วรู้สึกปลดปล่อยเลยใช่ไหม คนรวยจริงอ่ะเขาใช้ชีวิตอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ได้ติดกับดักของโลกโซเชียลมีเดีย หรือต้องคอยประดิษฐ์ภาพลักษณ์ให้ดูดีในสายตาคนอื่น พวกเขาโฟกัสที่ความสุขที่แท้จริง มากกว่ายอดไลค์จอมปลอม ลองนึกภาพตามนะครับ เศรษฐีบางคนอาจจะชอบกินข้าวแกงข้างทาง เพราะรสชาติมันถูกปาก และบรรยากาศมันเป็นกันเอง โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาถ่ายรูปแล้วเอาไปแซว เหมือนที่เขาว่าของอร่อย ไม่จำเป็นต้องอยู่ในร้านหรู หรือบางทีเขาอาจจะใส่เสื้อยืดตัวเก่า ที่ใส่สบายที่สุดออกไปทำธุระ โดยที่ไม่ต้องคิดว่าวันนี้จะต้องแต่งตัวให้เหมือนหลุดออกมาจากนิตยสารแฟชั่น เพราะเขารู้ว่าความสบายตัวสำคัญกว่าการประโคมแบรนด์เนม ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเสื้อผ้าดีๆนะครับ แต่เขาเลือกที่จะใส่สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขและคล่องตัวต่างหาก พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อสร้างคอนเทนต์หรือเดินเป็นรันเวย์ทุกวัน แต่พวกเขาใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มความสุขในแบบของตัวเอง เหมือนกับศิลปินที่สร้างสรรค์งานจากใจ ไม่ใช่เพื่อเสียงปรบมือจำไว้เลยนะครับว่าชีวิตของเราอ่ะไม่ใช่ละครที่เราต้องแคร์เรตติ้งจากผู้ชม การพยายามทำตัวให้ดูดีตลอดเวลา เพื่อให้คนอื่นมากดไลค์มันเหนื่อยเปล่าๆนะ หันมาใช้ชีวิตในแบบที่เรามีความสุขจริง ๆ ดีกว่า อยากกินอะไรก็กิน อยากใส่ชุดไหนก็ใส่ ตราบใดที่ไม่เดือดร้อนใคร นั่นแหละคือความแพงที่แท้จริง ที่มาจากความมั่นใจและความเป็นตัวของตัวเองล้วนๆเลย เริ่มรู้สึกว่าอยากใส่เสื้อยืดตัวโปรดออกไปกินข้าวแกงแล้วใช่ไหม ข้อที่ 6 ข้อนี้ยกให้เป็นเคล็ดลับอัปเกรดตัวเองแบบเงียบๆ นั่นก็คืออ่านหนังสือมากกว่าดราม่า เพราะเขาลงทุนกับสมองไม่ใช่แค่เสื้อผ้า ฟังแล้วรู้สึกเหมือนโดนเข็มทิ่มเบาๆที่ใจเลยป่ะ ในขณะที่หลายคนอาจจะหมดเวลาไปกับการติดตามเรื่องราวเฉาๆ ดราม่ารายวัน หรือสไลด์หน้าจอไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้รับอะไรที่เป็นประโยชน์ คนรวยจริงอ่ะเขาให้ความสำคัญกับการลงทุนกับสมอง มากกว่าการลงทุนกับเสื้อผ้านะ พวกเขาจะใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือดีๆ ฟัง podcast ที่ให้ความรู้ หรือเข้าร่วมคอร์สสัมมนา เพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เหมือนกับชาวนาที่หมั่นดูแลดิน เพื่อให้พืชผลเติบโตงอกงาม พวกเขารู้ดีว่าความรู้คือทรัพย์สินที่ไม่มีวันหมด และเป็นรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืน คนรวยจริงอ่ะเขาไม่ได้ตามเทรนด์แบบ
Blindly.
เพื่อที่จะไม่ตกกระแส แต่พวกเขามีวิสัยทัศน์ มีความคิดสร้างสรรค์ จนบางครั้งพวกเขาสามารถสร้างกระแสได้ด้วยตัวเอง เหมือนกับนักประดิษฐ์ที่ไม่เคยหยุดคิดค้นสิ่งใหม่ๆ การอ่าน การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทำให้พวกเขามีมุมมองที่กว้างขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น และสามารถตัดสินชีวิตได้อย่างเฉียบคม เหมือนกับนักหมากรุกที่มองการไกลหลายสิบก้าวจำไว้เลยนะครับว่าสมองคือกล้ามเนื้อที่ยิ่งใช้งานยิ่งแข็งแรง การเติมอาหารสมองด้วยความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ จะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างไม่หยุดยั้ง เลิกเสียเวลากับเรื่องดราม่าไร้สาระ แล้วหันมาเปิดหนังสือ หรือฟัง podcast ดีๆสักบท รับรองว่าความแพงทางความคิดจะฉายออกมาอย่างสง่างาม จนใครๆก็สัมผัสได้ ว่าไงครับวันนี้จะเริ่มอ่านหนังสือเล่มไหนดี ข้อที่ 7 ข้อนี้ขอยกให้เป็นยาใจ ยาชูกำลังสำหรับคนที่ไม่กล้าพูดคำว่าขอโทษ นั่นก็คือกล้าขอโทษเมื่อผิด เพราะความแพงไม่ได้มาจากศักดิ์ศรี แต่มาจากสำนึก ฟังแล้วรู้สึกเหมือนมีคนมากระซิบหูเบาๆเลยใช่ไหม หลายครั้งที่เราอาจจะรู้สึกว่าการพูดคำว่าขอโทษ มันเหมือนเป็นการลดศักดิ์ศรี หรือทำให้ตัวเองดูอ่อนแอลงแต่ในมุมมองของคนรวยจริง เขาคิดต่างอย่างสิ้นเชิง พวกเขาเข้าใจดีว่าความแพงที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากอีโก้ที่แข็งกระด้าง แต่มาจากจิตสำนึกที่สูงส่ง การกล้าที่จะยอมรับผิดและกล่าวคำขอโทษอย่างจริงใจ ไม่ได้ทำให้ตัวเราเล็กลงในสายตาของคนอื่นเลยนะ ในทางตรงกันข้าม มันกลับแสดงให้เห็นถึงใจที่ใหญ่พอ กล้าที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง เหมือนกับแม่น้ำที่กว้างใหญ่ ย่อมรับน้ำได้จากทุกทิศทุกทางคนรวยจริงอ่ะเขารู้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และทุกคนย่อมมีโอกาสทำผิดพลาดได้ การไม่กล้าขอโทษต่างหากที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของเราดูไม่แพงในสายตาคนอื่น เพราะมันแสดงถึงความไม่รับผิดชอบ และการยึดมั่นในตัวเองมากเกินไป เปรียบเหมือนผู้นำที่เก่งกาจย่อมกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของทีม และพร้อมที่จะแก้ไข การขอโทษอย่างจริงใจ เป็นการแสดงความเคารพต่อความรู้สึกของผู้อื่น และเป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว เหมือนกับการสมานแผล ที่ต้องใช้ความจริงใจและความใส่ใจจำไว้เลยนะครับว่าคำขอโทษที่ออกมาจากความจริงใจ มีพลังมากกว่าคำพูดสวยหรูใดๆ มันแสดงถึงความมีวุฒิภาวะ ความเห็นอกเห็นใจ และความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตัวเอง ดังนั้นครั้งหน้าถ้าคุณรู้ตัวว่าทำผิด จงกล้าที่จะพูดคำว่าขอโทษออกไปอย่างจริงใจ รับรองว่าความแพงในตัวคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจเลยล่ะ ว่าไงครับ พร้อมที่จะเป็นคนที่แพงขึ้นมาอีกระดับแล้วหรือยัง ข้อที่ 8 ข้อนี้สำคัญมากๆ และเป็นสิ่งที่แสดงถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของคนรวยจริงๆ นั่นก็คือไม่ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ เพราะเขารู้ว่าความรวยที่แท้มันไม่ได้วัดจากรองเท้า แต่จากวิธีคิด ฟังแล้วรู้สึกเหมือนเปิดโลกเลยใช่ไหม คนที่ไม่เข้าใจมักจะตัดสินคนจากภายนอกเสื้อผ้าหน้าผม หรือแม้กระทั่งรองเท้าที่ใส่ แต่สำหรับคนรวยที่แท้จริง เขาจะมองทะลุเปลือกนอกเหล่านี้ไปถึงวิธีคิดและศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน พวกเขาจะไม่มองคนที่ใส่เสื้อยืดเก่าๆ กางเกงยีนขาดๆว่าเป็นคนไม่มีอนาคต เขารู้ดีว่าของดีมักจะมาในห่อที่ไม่สวยเสมอไป เหมือนกับเพชรดิบที่อาจจะดูไม่สวยงาม แต่มีมูลค่ามหาศาล คนรวยจริงเคยผ่านประสบการณ์มามากมาย และได้เรียนรู้ว่าคนที่ดูเงียบๆอาจจะเป็นคนที่ซุ่มสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับน้ำนิ่งที่ลึกและอันตราย พวกเขาอาจจะไม่ด่วนตัดสินใคร เพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก เพราะเขารู้ว่าความคิดสร้างสรรค์และไอเดียดีๆ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในคนที่แต่งตัวดี ลองนึกภาพดูนะครับ เจ้าของสตาร์ทอัพพันล้านบางคน อาจจะชอบใส่เสื้อยืดสบายๆรองเท้าแตะเพราะเขาโฟกัสที่การสร้างธุรกิจมากกว่าการสร้างภาพลักษณ์ เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่หมกมุ่นอยู่กับการทดลอง โดยไม่สนใจเรื่องภายนอกจำไว้เลยนะครับว่ารูปลักษณ์ภายนอกเป็นเพียงแค่เปลือก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือของข้างใน การตัดสินคนจากสิ่งที่เราเห็นเพียงผิวเผิน เป็นการปิดกั้นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้จากผู้คนที่มีความสามารถและมุมมองที่น่าสนใจ ดังนั้นจงเปิดใจให้กว้าง มองให้ลึกถึงวิธีคิดของคน แล้วคุณจะพบว่าความรวยที่แท้จริง มันไม่ได้วัดกันที่รองเท้าจริงๆ ว่าไงครับ เริ่มมองคนรอบข้างด้วยมุมมองใหม่แล้วใช่ไหม ข้อที่ 9 มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ข้อนี้ขอยกให้เป็นที่สุดแห่งความแพง นั่นก็คือให้โดยไม่ต้องประกาศ เพราะการให้ที่แท้คือการให้เงียบๆ แต่เปลี่ยนโลกได้จริง ฟังแล้วรู้สึกซึ้งใจจนพูดไม่ออกเลยใช่ไหม คนรวยที่แท้จริง เขาจะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ โดยที่ไม่ต้องการการยกย่องชื่นชม หรือการเป็นข่าว พวกเขาเข้าใจดีว่าการให้ที่แท้จริง คือการให้จากข้างใน โดยไม่หวังผลตอบแทน เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาโดยไม่เรียกร้องสิ่งใด พวกเขาไม่จำเป็นต้องไลฟ์สดตอนที่ยื่นเงินช่วยเหลือใคร ไม่ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน้ากองบริจาค เพราะจุดประสงค์ของการให้ของพวกเขาคือการอยากช่วยเหลือจริงๆ ไม่ใช่การสร้างคอนเทนต์หรือการสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดี การให้ของพวกเขาอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาคนอื่น แต่สามารถเปลี่ยนโลกของคนคนหนึ่งได้อย่างแท้จริง เหมือนกับหยดน้ำเล็กๆ ที่รวมตัวกันก็กลายเป็นมหาสมุทร พวกเขาเชื่อในการทำความดีแบบเงียบๆ และผลลัพธ์ของการกระทำนั้นจะดังกว่าคำพูดใดๆ เปรียบเหมือนผู้ปิดทองหลังพระที่ทำงานอย่างเสียสละ โดยไม่ต้องการให้ใครรู้ แต่ผลงานเขาก็ยังคงอยู่ และสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นอย่างยั่งยืนจำไว้เลยนะครับว่าการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน คือการให้ที่ทรงพลังที่สุด มันแสดงถึงความเมตตา ความเอื้อเฟื้อ และจิตใจที่งดงามอย่างแท้จริง เลิกคิดที่จะให้เพื่อเอาหน้าหรือสร้างภาพ แล้วหันมาให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ รับรองว่าความแพงในจิตวิญญาณของคุณจะเปล่งประกายออกมาอย่างสง่างาม และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้อย่างแน่นอน ว่าไงครับ พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ที่แท้จริงแล้วหรือยัง เนี่ยก็คือ9พฤติกรรมแพงๆ ของคนที่รวยจริงไม่ติ่งหนัง ที่เราได้มาแบ่งปันกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับแรงบันดาลใจ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ สุดท้ายแล้วความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี ไม่ใช่แบรนด์ที่คุณใส่ แต่คือทัศนคติมารยาทและการใช้ชีวิตที่เคารพตัวเองและผู้อื่น ถ้าคุณอยากจะดูแพง ให้เริ่มจากการคิดให้ลึกทำให้จริง และไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ เพราะคนรวยจริง เขาพูดน้อยแต่แพงทุกก้าวขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ หวังว่า podcast นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ